กลายเป็นว่าใครที่เชียร์ให้รุด ฟานนิสเตลรอยอยู่ต่อนะครับ อันดับแรกเนี่ยตอนแรกเราคิดว่ารุดเนี่ยจะคุมทีมแค่เกมเจอเลสเตอร์ในศึกคาราบาวครับ แล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับรูเบน อโมริมใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าด้วยขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้อโมริมมาทำงานล่าช้าลง แล้วก็ทำให้รุดเนี่ยนะครับได้มีโอกาสคุมทีมต่อไปนะครับในอีก สาม เกมต่อจากนี้ แต่ว่าจริงๆ สิ่งที่แฟนๆลุ้นกันก็คือรุดจะได้อยู่ต่อไปหลังจากนั้นไหมนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะเอามาพูดคุยกันนะครับ รวมถึงมีบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมล่าสุดด้วยนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ความคืบหน้าต่างๆเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะครับ ทั้งหมดเราจะพูดคุยกันในวันนี้ครับกับประเด็นเด็ดปีศาจแดง กับเรื่องราวของทั้งรุด ฟานนิสเตลรอย แล้วก็รูเบน อโมริมครับ ก่อนเริ่มกันนะครับ ฝากผู้สนับสนุนไว้เช่นเดิมนะครับ เริ่มที่ ไดปี้ไนท์นะครับ ท่านใดก็ตามที่ดูบอลดึกนอนน้อยนะครับ หน้าโทรมช่วงนี้หรือว่าตื่นมางัวเงียไม่ fresh นะฮะ ดื่มไดปี้ไนท์กันได้นะครับ มีทัชเชอรี่คาโมไมล์กับวิตามิน บี สิบสอง ช่วยผ่อนคลายหลับลึก บำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองครับ พร้อมกับสารสกัดสำคัญอีก สี่สิบสี่ ชนิดนะครับ ต้านริ้วรอยก่อนวัยดูดีก่อนใครอย่าลืมนะครับ ดื่มไดปี้ไนท์ก่อนนอนนะครับ ฝากไดปี้ไนท์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ฝากไว้กับ Suzuki นะครับ กับทางโปรโมชั่นล่าสุดนะครับ เป็นดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีครับ มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมกับผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนนะครับ หรือว่าจะเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE นะครับ โปรแกรมที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปีครับ รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้วนะครับ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้นะครับกับนี่เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับ นี่เลยนะครับ เหมือนกับเราเนี่ยนะครับพกข้าวมันไก่ติดตัวเลยครับ ตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้ำซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวด้วย คือถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนกินข้าวมันไก่ต้ม ถ้าจิ้มน้ำจิ้มที่อยู่ข้างในก็จะเหมือนข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้งสองแบบเลยนะครับ หาซื้อได้ทาง Shopee Lazada ที่ บี เค วาย Official Store ตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ TikTok Shop ที่ตรามือ Official ครับ แล้วก็หาซื้อได้ที่ Gourmet Market Tops Foodland Villa Market แล้วก็ร้านสะดวกซื้อ Jiffy นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยกับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่ ทุกท่านครับผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าคลิป Bloody Hell นะครับหรือว่าคลิปหลังเกมที่เจอกับเลสเตอร์เนี่ยผมพูดไปในคลิปนะครับก็จากความทรงจำแล้วเนาะว่าเออจำไม่ได้จริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าคาเซกับอูกาเต้เนี่ยไม่เคยเล่นร่วมกันนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวต่ำมาก่อน แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยจากที่แฟนช่องเพจหลายท่านให้ข้อมูลมานะครับแล้วก็จำกันแม่นมากก็คือว่าทั้งคู่เนี่ยเคยเล่นร่วมกันแล้วนะครับในเกมที่เจอกับบาร์นสลีย์ในศึกคาราบาวครับรอบก่อนหน้านี้ แต่ว่าอันนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่ามันผ่านมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็จำไม่ได้คือเอาจริงๆ ตอนที่เอริกเทนฮากยังอยู่เนี่ยเทนฮากก็ไม่ค่อยใช้คาเซกับอูกาเต้จริงๆนะครับ มันก็เลยไม่เกิดภาพจำว่าทั้งคู่เล่นด้วยกันยังไงก็ต้องขออภัยสำหรับข้อมูลด้วยนะครับอ่ะ ไปถึงเรื่องราวข่าวสารแล้วก็เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ อัปเดตกันล้วนๆครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ของทางรุด ฟาน นิสเตลรอย แล้วก็รูเบน อโมริมฮะ กับช่วงที่มันจะเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างสองคนนี้จะเชื่อมกันยังไงนะครับ ข่าวจากลอรี่วิทเวลครับ ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับ ก็ confirm แล้วนะครับว่าอโมริมเนี่ยนะครับจะมาคุมเกมเจอกับ Ipswich Town ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนครับ ก็คือหลังจากนี้เนี่ยจะมีโปรแกรมสำหรับ Manchester United สาม นัดนะครับ ก็คือเกมเจอเชลซี เกมเจอ พี โอ เค แล้วก็เกมเจอกับ Leicester City ซึ่งข้อดีก็คือทั้ง สาม เกมที่จะเตะเนี่ยนะครับ ต่อจากนี้เนี่ยได้เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดทั้งหมดเลยนะครับ นั่นหมายความว่ารุด ฟาน นิสเตลรอยก็จะมีเสียงเชียร์จากแฟนๆปีศาจแดงเนี่ยหนุนหลังเต็มๆนะครับ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าเออดูรุดเกมเจอ Leicester City แล้วก็ยังไม่ สุดอะนะครับ อยากจะดูรุดคุมอีกนะครับ อยากจะดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่จะได้อยู่กับรุด ฟาน นิสเตลรอยเนี่ยนะครับ ในฐานะกุนซือชั่วคราวเนี่ย ย้ำว่ายังเหลืออีก สาม เกมนะครับ ก็เชียร์รุดกันเต็มที่แล้วก็เชียร์ทีมอย่างเต็มที่นะฮะ ส่วนรูเบน อโมริมนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ ล่าสุด กับสถานการณ์ที่เขาพอจะพูดได้ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่อโมริมพูดไปเนี่ยนะครับ แฟนๆอาจจะรู้สึกงงนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อนะครับคือผู้สื่อข่าวก็ถามอโมริมแหละว่าตอนนี้เรื่องราวนะครับระหว่างตัวเขากับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ไปถึงไหนแล้วนะครับ ซึ่งอโมริมก็บอกว่ามันเป็นการเจรจาระหว่างสองสโมสร โดยเฉพาะเรื่องเงื่อนไขต่างๆ มันไม่เคยง่ายเลย พวกเขาทั้งสองสโมสรต้องคุยกัน และเราจะได้ข้อสรุปหลังเกมเจอกับเอสเตรล่าซึ่ง สปอร์ติ้ง เจอเอสเตรล่านะครับในคืนวันนี้ครับ คือคืนวันศุกร์นะครับ ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้น อีก และนั่นหมายความว่าในวันเสาร์หรือว่าอีกหนึ่งวันหลังเกมวันศุกร์นี้ เราจะมีการตัดสินใจในเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่ง นี่คือคำพูดของรูเบน อโมริมนะครับ ซึ่งต้องมาตีความนะครับว่าอโมริมเนี่ยไม่สามารถจะบอกได้ว่าเอ้ย bye bye นะ ผมจะไปแมนยูไนเต็ดแล้ว พูดไม่ได้ครับ เพราะว่าเงื่อนไขนะครับในส่วนของรายละเอียดสัญญานะครับที่แมนยูไนเต็ดกับลิสบอนจะต้องคุยกันเรื่องค่าชดเชยอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่เสร็จดีนะครับเพราะว่านอกจากยูไนเต็ดจะจ่ายนะครับในเรื่องของค่าชดเชยที่จะดึงตัวอโมริมมาจากสปอร์ติ้งนะครับในราคาประมาณ แปดจุดสาม ล้านปอนด์แล้วในเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะมีในส่วนของ เงินที่ต้องจ่ายให้กับค่าทีมโค้ชอโมริมซึ่งมันจะต้องสูงกว่านั้นอีกนะครับฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องคุยกันต่อในเรื่องของรายละเอียดจริงๆนะครับทีมโค้ชที่ว่างของอโมริมเบื้องต้นก็จะมีสามคนนะครับเริ่มที่คาร์ลอส เฟร์นันเดสครับซึ่งเป็นโค้ชวัย ยี่สิบเก้า ปีคนนี้คือผู้ช่วยคู่ใจของอโมริมนะครับตามอโมริมไปตั้งแต่ทีมแรกเลยคาซาเปีย นะครับอีกคนคืออเดลิโอ คันดิโดนะครับคนนี้อายุน้อยกว่าคนแรกอีกนะยี่สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยโค้ชอย่างเฟร์นันเดสยี่สิบเก้านะคันดิโดยี่สิบแปด นะครับอายุน้อยกว่าผมอีกนะโอ้โหอโมริมมีทีมโค้ชที่หนุ่มมากๆส่วนอีกคนนะครับอันนี้คือวัยเก่าแล้วนะครับเป็นโค้ชประสบการณ์สูงและที่ชื่อว่าจอร์จ ไวทัลนะครับเป็นโค้ชผู้รักษาประตูวัยหกสิบสามปีนี่คือทีมโค้ชสามคนเบื้องต้นของทางอโมริม นะครับในข้อมูลที่ได้มาตอนนี้นะครับซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่าใครจะมาจอยอโมริมอีกในทีมโค้ชของเขานะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอโมริมเองเนี่ยยังต้องอธิบายนะครับต้องพูดความในใจ ต้องแถลงอำลาแฟนบอลสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างเป็นทางการด้วย ฉะนั้นเนี่ยจากบทสัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับ มาเลยยังพูดตรงๆไม่ได้ว่าอโมริมเนี่ยจะมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังบอกผู้สื่อข่าวแบบนั้นไม่ได้ ฉะนั้นอโมริมก็ต้องพูดเท่าที่เขาพูดได้ว่ามันมีการเจรจากันอยู่นะ เพราะว่าครั้นจะบอกว่าเฮ้ยไม่จริงไม่เคยมีเรื่องคุยกับแมนยูเลย มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันก็มีหลักฐานหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น Sporting เองก็มีการ ยืนยันผ่านเอกสารว่าแมนยูไนเต็ดจะจ่ายค่าชดเชยนะครับหรือว่าค่าฉีกให้กับทาง Sporting ในราคา สิบ ล้านยูโรหรือว่า แปดจุดสาม ล้านปอนด์ซึ่ง เนี่ยแหละครับคือพอมีหลักฐานต่างๆเนี่ยอโมริมก็ต้องบอกแค่ว่าโอเคมันมีการเจรจากันจริงนะแต่มันยังไม่เสร็จในการพูดอย่างเป็นทางการนะครับในฐานะคนของสโมสรหรือพูดแทนสโมสรเนี่ยถ้ามันยังไม่ official จริงๆหรือเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณพูดไม่ได้กับการย้ายสังกัดอันนี้ต้องอธิบายเข้าใจคร่าวๆแต่ว่าอโมริมยังไงก็มานะครับแล้วก็จะมาในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับในเกมเจอกับ Ipswich Town นะฮะ แล้วทีนี้กลับมาครับที่รุด ฟาน นิสเตลรอยกับคำถามที่ว่าเออแล้วรุดเนี่ยนะครับจะยังไงต่อล่ะโอเคสามเกมที่เราว่ากันไปครับเจอกับเชลซีเจอกับ พี แอล เค เจอกับเอ่อเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเห็นรุดกันแน่ๆนะครับแต่ทีนี้นะครับหลังจากนี้ล่ะรุดจะไปไหนต่อเพราะว่าแฟนๆบางส่วนก็เชียร์ว่าเอ้ย เป็นไปได้ไหมนะครับที่รุด ฟาน นิสเตลรอยเนี่ยจะคุมทีมมันจบฤดูกาลไปเลยอย่าเพิ่งไปเอาเลยอโมริมอ่ะเอารุดคุมไปก่อน นะครับอันนี้คือมองจากแฟนๆบางท่านนะฮะ ซึ่งรุดเนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับจริงๆในการแถลงข่าวก่อนเกมที่เจอกับเชลซีนี่แหละ นะครับอันดับแรกครับรุดเนี่ยเขาบอกว่า งานกุนซือชั่วคราวเนี่ยเป็นงานระยะสั้นนะครับคือเขาเนี่ยคิดแค่ว่าเขาเนี่ย ถูกเรียกมาช่วยสโมสรในช่วงเวลาแบบนี้ อันดับแรกเลยนะครับรุดบอกว่าเขารู้สึกเสียใจที่เทนฮากจากไปนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องปรับแนวคิดแหละแล้วก็ move on ไปนะครับเพราะว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอย่างน้อยก็ เจ็ดหมื่น คนที่รอเชียร์ในสนามแฟนๆ ทั่วโลกนะครับแล้วก็แฟนๆบ้านเราด้วยที่ชมทางทีวีอยู่ฉะนั้นเขาก็ต้อง พยายามที่จะมีสติอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้มากที่สุดก็คือเต็มที่นะครับนำลูกทีมลงสนามปลุกใจลูกทีมเทนฮากไปเนี่ยเขารู้สึกเสียใจนะ นะครับรุดบอกว่าเขาอ่ะรู้สึกนะว่าเทนฮากแคร์แล้วก็อยากให้สโมสรได้ดีขึ้นจริงๆนะครับนั่นทำให้ตัวของเขากับเทนฮากเนี่ยรู้สึกเข้ากันได้ดีเพราะว่าเขาทั้งคู่มีจุดหมายเดียวกันเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ารุดกับเทนฮากเนี่ยเขาเป็นทีมโค้ชเดียวกันนะและรุดก็เคารพเทนฮากเพราะว่าเทนฮากเป็นคนชวนรุดเข้ามานะครับฉะนั้นเนี่ยรุดก็มีความรู้สึก hurt ที่เทนฮากไป นะครับแต่ว่าโอเคทุกอย่างมันจบแล้วรุดก็ต้องทำหน้าที่ใหม่ move on ครับแล้วก็เป็นผู้นำเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นกุนซือแล้วแม้ว่าจะเป็นกุนซือชั่วคราวก็ตามแต่นะครับรุดบอกว่าเขาเนี่ยนะครับอยากจะช่วยสโมสรในทุกทางที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยหรือว่ากุนซือรักษาการก็ตามนะครับอันนี้คือจุดสำคัญครับหรือว่าคือไอเดียที่รุดได้พูดถึงนะครับในการแถลงข่าวรุดบอกว่าหลังจากจบบทบาทกุนซือรักษาการนะครับเขาจะกลับไปเป็นผู้ช่วยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาเหลือสัญญาที่นี่อีกสองปีคือปีนี้นะครับฤดูกาลนี้แล้วก็ฤดูกาลต่อไป เขารู้สึกมีแรงกระตุ้นครับแล้วก็แรงกระหายที่จะอยู่ที่นี่แล้วก็ช่วยสโมสรนั้นดีขึ้นนั่นคือเป้าหมายของรุด ฟาน นิสเตลรอยฉะนั้นเบื้องต้นนะครับรุด ฟาน นิสเตลรอยต้องการจะอยู่ที่นี่ต่อนะครับแล้วก็การที่ออกมาพูดแบบนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้สูงว่า อาจจะมีการพูดคุยกับทางสโมสรแล้วนะครับว่าโอเค ทำหน้าที่โค้ช ชั่วคราวจบตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะได้อยู่ทำต่อร่วมกับรูเบน อโมริมแต่ก็จะอยู่ในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการทีมนั่นเอง นะครับสำหรับท่านใดก็ตามที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากให้รุดคุมต่อยาวๆหรือว่ารุดคุมจนจบฤดูกาลเนี่ยอันนี้คือสโมสรตกลงเงื่อนไขกับอโมริมไปแล้วนะครับฉะนั้นมันอาจจะไม่ทันละกับการที่จะได้เห็นรุดคุมยาวๆนะยังไงก็ต้องรออโมริมมาทำนะครับแต่เชื่อว่าตอนนี้มีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับที่รุด ฟาน นิสเตลรอยจะได้กลับไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมหรือผู้ช่วยเฮดโค้ชอีกครั้งหนึ่ง รุดยังเล่าต่อนะครับว่าตัวเขาได้คุยกับป๋าด้วยนะนะครับแล้วป๋าก็บอกว่า ขอให้รุดเนี่ยโชคดีนะครับอันนี้คืออวยพรสั้นๆแค่นี้ แต่ความรู้สึกผูกพันระหว่างป๋ากับรุดเนี่ยเราเห็นกันจริงๆนะครับ ในเกมที่ รุดเนี่ยคุมเจอกับเลสเตอร์ก็เห็นป๋ามาเชียร์ด้วย แล้วก็เอาจริงๆเรื่องบาดหมางหรือว่าเรื่องที่ทะเลาะกันนั่นแหละนะครับระหว่างป๋ากับรุดเนี่ยคือรุดกับป๋าก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับรุดก็กลับมาเป็น อดีตลูกทีมที่ป๋ารักมากๆที่สุดคนหนึ่งเหมือนเดิม นะครับแล้วก็รุดทิ้งท้ายนะว่าหน้าที่ของเขาตอนนี้เนี่ยนะครับคือการยกระดับการเล่นของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของทีมโค้ชในเวลานี้ในช่วงที่เขาทำทีมอยู่สามเกมตรงนี้ด้วยนะครับที่ต้องทำแบบนี้ให้ได้ทำให้ลูกทีมเนี่ยเล่นดีขึ้นให้ได้มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่ทุกคนก็เชื่อมั่นนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดีขึ้นนะครับอ่ะนี่คือการเปิดใจครับของรุด ฟาน นิสเตลรอยแล้วก็สถานการณ์ภาพรวมล่าสุดจากทางรูเบน อโมริมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสามเกมต่อจากนี้นะครับเกมเจอเชลซี พี โอ เค แล้วก็เลสเตอร์รุดจะคุมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับหลังเบรกทีมชาติไปนะครับรูเบน อโมริมก็จะเข้ามาโอเคทำความรู้จัก ที่ทำงานใหม่ทำความรู้จักลูกทีมนะครับแล้วก็มีการวางผงวางแผนมีเวลาในการเตรียมตัวแล้วก็ยี่สิบสี่พฤศจิกายนอิปสวิชทาวน์เจอกับรูเบน อโมริมกันนะครับแต่เมื่อกี้ผมบอกไปใช่ไหมครับว่า เกมเจอเลสเตอร์เนี่ยนะครับรุด ฟาน นิสเตลรอยจะคุมทีมนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเกมสุดท้ายนะครับในช่วงเวลาตรงนี้นะฮะก็คือสามเกมตรงนี้รุดจะคุมเกมเจอเลสเตอร์เป็นเกมสุดท้ายซึ่งเรานะครับ สามารถที่จะไปให้กำลังใจรุด ฟาน นิสเตลรอยกันได้ไปร่วมกันเชียร์รุดกันได้นะครับกับกิจกรรมดีๆนะครับจากทางร้านเบียร์ประดิษฐ์นะครับไปเจอกันนะครับในวันที่สิบพฤศจิกายนนี้นะครับก็มีพี่โฟนตุงนะครับ Rock and Roll นะครับแล้วก็ใครที่เป็นเอ่อ เอฟ ซี นะครับของน้องใบเฟิร์นณัฐชานะครับก็ไปให้กำลังใจน้องใบเฟิร์นกันได้รวมถึงตัวผมก็จะไปแจมด้วยนะครับสามารถที่จะไปสำรองบัตรได้นะครับที่ Line ที่อยู่ด้านล่างนะครับที่ว่ากันรีนะครับเอ่อ แอสไซก่อนนะครับแล้วก็ตามข้อมูลที่ปรากฏอยู่ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็จะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับกิจกรรมดีของร้านเบียร์ประดิษฐ์นะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่ กด sub เข้ามานะครับหรือว่ากดไลค์คลิปเข้ามานะครับรวมถึงส่งคอมเมนต์ดีเข้ามานะครับผมอ่านทั้งหมดนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางเพจตอนนี้นี่ สามแสน followers แล้วขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมาจนถึงตอนนี้นะครับในช่วงที่ผมทำเพจทำช่องแรกๆในช่วง ห้า หก เจ็ด ปีที่แล้วแม้ว่ามันจะเดินทางช้าไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่ามันก็ค่อยๆเดินต่อไปเพราะว่าตราบใดก็ตามที่ผมทำไหวนะตราบใดก็ตามที่ผมยังสุขภาพดีแล้วก็ ยัง มีใจอ่ะนะครับที่จะสู้เต็มที่ที่จะทำตรงนี้ผมก็จะทำต่อไปนะครับยังไงขอบคุณทุกท่านสำหรับทุกแรงใจเลยนะครับการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งของทุกท่านมี ความหมายกับผมมากๆเลยนะครับแล้วก็ฝากทิ้งท้ายสำหรับท่านก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับช่องทางของเรายังเหมือนเดิมเนาะสามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับที่ Line แอส ไอ Talk to Nat ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับเรื่องราวของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด น่าติดตามมากๆในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภายใต้การทีมของรุด ฟาน นิสเตลรอยแล้วก็ยุคใหม่ของรูเบน อโมริมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ